สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพูดจาภาษาเซลล์กับเซลแมนรามอินทรากมเจ็ดครับ วันนี้ครับพูดจาภาษาเซลล์จะมารีวิวรถหนึ่งรุ่นครับนั่นก็คือ Ranger Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อนะครับเกียร์ออโต้สิบสปีด คันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่า เตรียมส่งมอบที่จังหวัดชัยภูมิให้กับลูกค้านะครับคุณแนนนะครับรอรับรถอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับ บอกก่อนว่าคันนี้ครับตกแต่งภายใต้คอนเซปต์ครับ HAMER รอบคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้า Wildtrak สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้สิบสปีดคันนี้มันได้อะไรมาจากโรงงานบ้างครับแล้วก็เราตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าบ้างเดี๋ยวตามแมนมาดูเลยครับ เอาละครับแล้วก็ตอนนี้ครับเรามาอยู่กับเจ้า Wildtrak สองจุดศูนย์ นะครับเกียร์ออโต้สิบสปีด ราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ เรามาดูกันว่าครับเจ้า Wildtrak คันนี้นะฮะได้อะไรมาจากโรงงานบ้างนะครับคร่าวๆก็แน่นอนครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้สิบสปีดนะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบกันการพลิกคว่ำนะครับระบบกระจายแรงเบรกเบรก เอ บี เอส นะครับระบบกันการลื่นไถลครับ traction control รวมไปถึงนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับในห้องโดยสาร มากถึงหกลูกด้วยกันนะครับแล้วว่ากันว่านะครับเจ้า Wildtrak เนี่ยถือว่าเป็นกระบะที่มีระบบความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็เป็นกระบะที่ค่อนข้างได้ฟังก์ชันที่เยอะมากๆมาจากโรงงานนะครับโอเคเอาละครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนแรกครับเจ้า Wildtrak คันนี้ครับตกแต่งภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า เป็นชุดแต่ง HAMER รอบคันครับ คันนี้ครับลูกค้าคุณแนนจากจังหวัดชัยภูมินะครับให้เราดำเนินการตกแต่งให้นะครับพร้อมกับออกรถกับทาง Ford New Era ของเราแล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าการที่จะตกแต่งรถ ให้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมันมีเรื่องของงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนอันนี้เรียนแจ้งกันให้ทราบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ในส่วนไหนที่ต้องเพิ่มในส่วนในส่วนไหนที่ต้องจ่ายนะครับสามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ทางเราติดตั้งอะไรไปให้กับเจ้า Wildtrak คันนี้ไปบ้างนะครับโอเคครับตามมาดูใกล้ๆเลยครับ อันดับแรกครับกันชนหน้าครับเราได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือเปลี่ยนชุดหน้าของเขาทั้งหมดเลยนะครับคันนี้ กันชนหน้าครับเป็นกันชนเหล็กแบรนด์ HAMER อย่างที่เรียนไปเมื่อตอนแรกนะครับ อ่า ตัวนี้เปลี่ยนกันชนไปแล้ว ตัวเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานของ Wildtrak ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้นะฮะ อ่าสามารถลากจูงได้นะครับ ถัดมาตรงนี้ครับ กระจังหน้าเนี่ย เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD สีดำด้านนะครับ เป็นลักษณะเดียวกันกับรุ่นพี่ของเขานั่นก็คือ Ford Ranger Raptor นะครับ มาพร้อมกับไฟส่องกระจัง สาม จุดแบบนี้นะฮะ โอเคก็ได้ความดุความเท่ความเข้มนะครับ ตัวไฟหน้าครับ เราได้ทำการอัปเกรดเป็นไฟหน้าในรูปแบบของไฟ Mustang นะครับ ซึ่งไฟหน้าของเจ้า Ranger Wildtrak เนี่ยเขาจะมีความรมดำเทาหม่นๆนิดๆมาจากโรงงานนะครับ ไฟ Daylight เนี่ย ได้มาจากโรงงานนะครับสำหรับ Wildtrak ตัวนี้เราเสริมลูกแก้วด้านในเข้าไป แล้วก็เป็นวงแหวน แอล อี ดี แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ สาม ครีบ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟหรี่เนี่ยมันก็จะเป็น daytime running light นะครับ แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟฉุกเฉินตรงนี้มันจะเป็นสเต็ปของไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ สเต็ปของไฟลักษณะนี้นะครับ อ่า เวลาเวลาที่มันเป็นไฟเลี้ยวไฟก็จะวิ่งลักษณะนี้นะครับ โอเค ไฟหน้าครับครอบด้วยตัวครอบไฟหน้า สีดำด้านแบบนี้นะครับ เพิ่มความดุให้กับตัวไฟนะครับอ่าฮะ ตอนนี้ย้อนย้อนกลับไปนิดนึงครับ ด้านล่างครับ ด้านล่างครับก็เป็นแคร้งกันกระแทกนะครับ กันเศษหินเศษดินเศษอะไรต่างๆ ที่เราไม่พึงประสงค์เข้ามาทำความเสียหายให้กับตัวรถเรานะครับ ก็สามารถลุยได้ทุกสถานที่สถานการณ์เลย ก็ตัวนี้ก็เป็นแคร้ง ของ HAMER นะครับอ่าติดเพิ่มให้ให้กับลูกค้าไปนะครับ โอเคครับ และด้านบนฝากระโปรงครับ ด้านบนฝากระโปรงเนี่ยเราติดสกู๊ปงานของฟิต ขออภัยนะครับ สกู๊ปทรงฟิตนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นรูปแรดนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดกับสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ติดทำไมนะครับ ติดเพื่ออะไร เรียนลูกค้าตามตรงเลยครับ เพื่อความสวยงามและสนองความต้องการของลูกค้าจริง ๆนะครับ ถ้าติดก็ได้ความสวยงามนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือมันจะบังนิดนึงเวลาที่เราขับขี่นะครับ ถ้าลูกค้าที่ไม่ชอบ ลูกค้าที่ไม่ถนัดเนี่ยไม่แนะนำไม่ติดนะครับ แต่ถ้าอยากสวยอยากเท่เนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของลูกค้าแต่ละคนนะครับอ่า ตัวสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้ก็จะเป็น งานไทยนะครับอ่าถ้าเป็นงานฟิตแท้ก็จะอีกเรทราคาหนึ่งนะครับ โอเค ด้านข้างครับ เราติดตั้งคิ้วล้อหมุดนะครับ ขนาด หก นิ้วแบบนี้นะครับ เสริมความ บึกบึนเข้าไปให้กับรถนะครับ เนื่องจากว่าเข้ามาใกล้เลยครับกล้อง เนื่องจากว่าคันนี้ครับได้ทำการเปลี่ยนล้อยางใหม่นะครับ ซึ่งล้อที่ลูกค้าเลือกเนี่ยเป็น ล้อ ลาย Fuel Vapor นะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ส่วนยางเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะครับ ซีรีส์ยางก็เป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ ซึ่งไอ้เจ้ายาง บี เอฟ Goodrich เนี่ยก็อย่างที่เรารู้นะครับ คุณภาพก็เหมาะสมกับราคา แล้วก็เป็นยางจากประเทศอเมริกานะครับ ซึ่งมันก็แน่นอนครับ ดอกสวยดอกเต็มดอกลุยนะครับ เป็นอะไรที่ ก็ถือว่าเขาก็เป็นเจ้าตลาดอยู่ณปัจจุบันนะครับสำหรับเจ้ายาง บี เอฟ Goodrich นะครับ ข้อเสียแน่นอนครับสำหรับการเปลี่ยนเป็นยาง All Terrain แบบนี้นะครับ เสียงดังแน่นอนนะครับ โอเคครับ เราขยับมาด้านข้างอีกนิดนึงครับ บันไดข้างเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นบันไดข้างของ HAMER นะครับ แบบนี้อันนี้ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ต้องขออภัยลูกค้านะครับ ก็เพิ่มความดุดันสวยงามให้กับตัวรถนะครับ เป็นบันไดเหล็กนะครับ เป็นงานเหล็กก็ดูค่อนข้างแข็งแรงนะครับ นี่หัวน็อต หัวน็อตของเขาก็เป็นตัว H สัญลักษณ์โลโก้ของ HAMER เลยนะครับ อ่า ตรงนี้ติดตั้งเบ้ารองมือจับ แล้วก็ครอบมือจับไปให้กับลูกค้านะครับ กันการขีดข่วนรอยแหวนรอยเล็บรอยมืออะไรของเราต่างๆ ตรงนี้ก็จะช่วยรักษาสีของตัวรถนะครับ ให้อยู่กับเราได้นานๆเนาะ อ่ะฮะ ตัดติดตั้งคิ้วกันศาสตร์เพิ่มครับอ่าเวลาฝนตกฝนลงน้ำจะได้ไม่เกาะที่กระจกข้างของเราเยอะมากเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ลูกค้าติดตั้ง ถาดสัมภาระของ HAMER นะครับ ด้วยความที่ว่า Wildtrak เนี่ยเขามีราวหลังคาติดตั้งมาจากโรงงานนะครับทำให้เขาสามารถติดอุปกรณ์เสริมตัวนี้เข้าไปได้เนาะ อ่า ทำให้เขาสามารถติดอุปกรณ์เสริมตัวนี้เข้าไปได้นะครับสำหรับสายออฟโรดสายลุยสายแคมป์ สายป่านะครับขนสัมภาระเนี่ยโอ้โห สบายมากๆหรือไม่ว่าจะกางเต็นท์กางอะไรนะครับ ตามคุณต้องการได้นะครับ สำหรับการติด ถาดสัมภาระตัวนี้นะครับรวมไปถึงราวหลังคานะครับที่ได้มาจากโรงงานเนาะ แล้วก็ตัวถาดสัมภาระเนี่ย เขามีสปอตไลท์มาให้ถึงสามด้านด้วยกันนะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างซ้ายขวานะครับ ด้านหน้านะครับ เวลาที่เราไปออกทริปหรือเราออกเราไปเที่ยวไปแคมป์เนี่ย ตัวไฟตัวนี้ก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับเวลาที่ เราต้องการความสว่างต้องการแสงสว่างนะฮะ นี่ โอเคครับ ถัดมาอีกหนึ่งชิ้นครับ Roll bar เหล็กครับ คันนี้ลูกค้าก็ request เข้ามานะครับ roll bar สปอร์ตจากโรงงานไม่เอาขอเป็น HAMER ได้ครับเราจัดให้ก็ติดตั้ง roll bar เหล็ก HAMER ทดแทน roll bar สปอร์ตจากโรงงานไปไปให้กับลูกค้านะครับ ก็ยังว่าครับ roll bar แบรนด์ HAMER ก็ดูแข็งแรงบึกบึนแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกอีกดวงหนึ่งนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังคันนี้ครับทำการเปลี่ยนกันชนนะครับเป็นกันชนเหล็กของ HAMER เหมือนเดิมนะครับตามที่แจ้งว่า คอนเซปต์ของคันนี้คือ HAMER รอบคันนะครับ เปลี่ยนกันชนแล้วเซ็นเซอร์แจ้งเตือนการถอยก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เขาจะมีไฟถอยมาให้ด้วยในตัวนะฮะก็จะมีทั้งส่องทะเบียนแล้วก็มีไฟถอยตรงนี้ด้วยนะครับอ่าพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับผม ตรงนี้ลูกค้าสามารถไปใส่ตัวหัวบอลลากลากเรือลากพ่วงได้นะครับ อ่ามีช่องต่อไว้ให้นะครับถ้าลูกค้าต้องการจะจะใส่เพิ่มนะครับ ฝาท้ายไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่า เราไปใส่ตัวครอบฝาท้ายเนี่ย แล้วเราใส่กันชนเหล็ก HAMER เนี่ยนะครับเวลาเราเปิดฝาท้ายออกมาเนี่ยฝาท้ายเราจะติดกับกันชนนะครับซึ่งอันนี้ไม่แนะนำนะครับ ตัวกล้องนะครับ มาจากโรงงานนะครับกล้องถอยหลังนะครับ มาจากโรงงานอ่า แล้วก็ไฟท้ายครับตัวนี้ไฟท้ายเปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี รมดำรูปตัว C นะครับแบบนี้อ่า ก็สวยงามดุดันครับ อย่างที่ได้เรียนครับรถคันนี้นะครับตกแต่งด้วยอุปกรณ์ของ HAMER รอบคันนะครับ และบวกกับความคุ้มค่าคุ้มราคาของ Wildtrak นะครับซึ่งราคาของเขาเนี่ย หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน ตามที่แจ้งนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่งบประมาณถึงอยากได้แบบนี้อยากได้ Wildtrak ไปใช้งานสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า หรือลูกค้าสามารถทักเข้ามาในเพจของแมนสอบถามข้อมูลได้นะครับ ถ้าหากว่าไม่อยากได้แบบนี้อยากได้แบบอื่นหรือว่าอยากได้แนวแนวนี้แต่ไม่อยากเลียนแบบคันนี้ทั้งหมดก็สามารถทักเข้ามาคุยมาสอบถามกันได้นะครับแมนยินดีให้คำแนะนำและยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับยังไงชมคลิปนี้แล้วแมนรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมนได้ทำคลิปดีๆคลิปอื่นต่อไปนะครับเอาละครับวันนี้พูดจาภาษาเซลล์ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านและสวัสดีครับ